บทเรียนพื้นฐานสุดสำคัญในการเล่นโป๊กเกอร์ นอกจากจะทำให้เราเล่นเป็นแล้ว ยังสร้างความได้เปรียบคู่แข่งได้อย่างมหาศาล เชื่อว่าชาวเทหน้าตักต่างหลงไหลในผลกำไรที่มหาศาลด้วยเงินลงทุนเพียงน้อยนิด แต่มักจะงุนงงกับคำศัพท์เยอะแยะมากมายที่เข้าใจยากในทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์ วันนี้เทหน้าตักสับศัพท์โป๊กเกอร์จะมาแนะนำคำศัพท์สำหรับสายทัวร์นาเมนต์โดยเฉพาะ คำแรก Buy in คือค่าสมัครเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งในเกมกีฬาโป๊กเกอร์ก็มีให้เลือกแข่งขันตั้งแต่ราคาหลักสิบไปจนถึงหลักหลายล้าน แต่ละทัวร์นาเมนต์ยิ่งค่าสมัครสูงเท่าไหร่ เงินรางวัลก็จะยิ่งสูงตามไปด้วย บางทัวร์นาเมนต์อนุญาตให้ผู้ที่ตกรอบสามารถสมัครเข้าร่วมแข่งขันใหม่ได้ กรณีนี้เรียกว่า Rebuy คำที่สอง Satellite Tournament เป็นทัวร์นาเมนต์ชิงตั๋ว เพื่อใช้สมัครเข้าร่วมในรายการที่มีค่าสมัครสูงขึ้น อย่างกรณีที่ Kiss Money Maker ใช้เงินเพียง สี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ในการสมัครเข้าชิงตั๋ว และได้สิทธิสมัครเข้ารายการ ดับเบิลยู เอส โอ พี Main Event และสามารถคว้าแชมป์ในรายการนั้นมาครองได้ในที่สุด พร้อมรับเงินรางวัลสูงถึง สองล้านห้าแสนเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เป็นเรื่องที่สุดแสนอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในวงการกีฬาโป๊กเกอร์ คำที่สาม Late Register คือการสมัครเข้าร่วมแข่งขันในช่วงท้ายๆของทัวร์นาเมนต์ ข้อดีของ Late Register คือใช้เวลาการเล่นไม่นาน ก็สามารถเข้าสู่รอบการจ่ายรางวัลหรือ ไอ ที เอ็ม ได้ แต่ข้อเสียของการทำแบบนี้จะทำให้จำนวนชิปเราน้อยเมื่อคิดแบบ Big Blind เนื่องจาก Blind Level จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามเวลาเช่นกัน คำที่สี่ Bubble ช่วงเวลาที่เรียกว่า Bubble คือช่วงเวลาที่ใกล้มากๆ ที่จะเข้าสู่รอบ ไอ ที เอ็ม อาจจะเหลือผู้เล่นไม่เกิน ห้า คนเท่านั้น ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ทุกคนจะเล่นกันอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษ ไม่มีใครอยากจะตกรอบในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอน ซึ่งถ้าหากเหลือเพียงหนึ่งคนที่จะตกรอบก่อนถึงช่วง ไอ ที เอ็ม เราจะเรียกช่วงเวลานั้นว่า Stone Bubble คำที่ห้า In the Money หรือ ไอ ที เอ็ม ในโลกของการแข่งขันโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับเงินรางวัล แต่จะมีเพียง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วแต่ทัวร์นาเมนต์จะกำหนด นักกีฬาโป๊กเกอร์กลุ่มที่เหลือรอดเป็น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย ก็จะเข้าสู่รอบ ไอ ที เอ็ม ที่ในรอบนี้ผู้เข้าแข่งขันจะได้รับเงินรางวัลกันทุกคน และก็มาถึงคำสุดท้ายในวันนี้ Final Table คือรอบสุดท้ายในการแข่งขันกีฬาโป๊กเกอร์ ที่ไม่ว่าจะเริ่มแข่งขันกันมากี่คน กี่โต๊ะ แต่รอบนี้จะเหลือเพียงโต๊ะเดียวเท่านั้น อาจจะ เก้า คน แปด คน เจ็ด คน ก็แล้วแต่ประเภทของทัวร์นาเมนต์ ในส่วนของเงินรางวัลที่จะถูกปรับขึ้นตามอันดับในรอบนี้ก็จะขยับขึ้นแบบทวีคูณ ทำให้นักกีฬาโป๊กเกอร์โดยเฉพาะคนที่ได้แชมป์อาจได้เงินรางวัลสูงถึง สิบ เท่า ร้อยเท่า หรือบางทีอาจจะเป็น หนึ่งพัน เท่าของค่าสมัครเลยก็ได้ รอบนี้จึงเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังและความกดดัน ชาวเทหน้าตักสามารถติดตามคอนเทนต์สาระและความบันเทิงเกี่ยวกับกีฬาโป๊กเกอร์อีกมากมายได้ และอย่าลืมกดติดตามเทหน้าตักในทุกช่องทาง เพื่อไม่ให้พลาดสาระและความบันเทิงเกี่ยวกับกีฬาโป๊กเกอร์ แล้วเจอกันครับ